สวัสดีครับ ดูเครื่องมือแบบไหนดีครับ
นี่อะไรเนี่ย
แคมเลื่อนเร็วนะครับ ตัวที่ลูกค้าถือจะเป็นขนาด 12 นิ้วอันละ 140 บาทครับ
อันนี้มันสลับข้างทางได้ใช่ไหม
ได้ครับผม แต่อันนี้มันใช้งานสะดวกมากนะอันนี้มันก็หนีบล็อกได้ไวดี พอเราใส่หลวมๆพอแล้วก็อัดปั๊มปั๊มปุ๊บ
ไอ้นี้เรากลัวว่าใช้ไปตรงนี้มันหักใช่ไหม
มันอาจจะไม่ทนเท่าแบบหมุน แต่ว่ามันก็สะดวกกว่า เวลาปลดก็กดแค่ตรงนี้ปั๊บเรียบร้อยเสร็จ
ส่วนมากที่นี่ออนไลน์จะเยอะใช่ไหม
เยอะใช่ครับ แต่ว่าก็มีบางส่วนที่ดูจากออนไลน์มาแล้วอยากจับของจริงก่อนอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมาหน้าร้าน อันนี้จะเป็นตัว F-Clamp แบบปกตินะครับผมเอาขนาดเท่าไหร่ดี
จะซื้อใหญ่ๆมันก็จะเกะกะหน่อยแต่ว่า
ทำงานได้คุ้มค่ามากกว่า จับงานได้ใหญ่กว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบมือหมุน 250 มิลครับ
เอาแบบที่มันลึกๆหน่อย
อยากได้ใหญ่กว่านี้ อันนี้อันเท่ากันกับตัวที่พี่ดูตอนแรก เวลาเราจะใช้ครับ เรากดตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่ขยับกดปุ๊บได้ระยะที่เราต้องการเราปล่อยตรงนี้แล้วค่อยปั๊มเข้า แบบนี้มันจะใช้งานได้ง่ายกว่านะครับเดี๋ยวนี้คนใช้แบบนี้เยอะถามว่าแข็งแรงเท่ากับไอ้หมุนนั้นไหมก็ตอบว่าไม่ใครเน้นความคล่องตัวใช้งานได้เร็วอะไรเงี้ยเราปรับกดสีดำแล้วก็กดปั๊มแบบนี้นะครับอันนี้ก็ถ้าอยากได้แบบลึกๆก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งในของแบรนด์เจ็ตเวอร์ก็จะมีลึกสุดถึง120 มิล
อันนี้ตัวหนึ่ง
ได้ครับผมเปิดบิลให้สักครู่หนึ่งนะครับทั้งหมด365 บาทครับรับมา400 บาทนะครับผมทอน35 บาทครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ